ทำโซนซักล้างใช้หลังคาใสชนิดไหนดี วันนี้ผมมีคำตอบครับทุกคุณผู้ชมทุกท่านลองมองดูนะครับ หน้างานของผมตรงบริเวณนี้นะ ข้างบนเนี่ยเราต่อเติมเป็นแผ่นหลังคาใสนะครับ ซึ่งแผ่นที่เราใช้นะครับเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสลอนเมทัลชีตนะครับเวลาไปสั่งตามร้านวัสดุเนี่ยบอกเอาแผ่นใสเมทัลชีตก็ได้นะครับก็จะมีแผ่นหลังคาแบบนี้มาให้เลย และที่เราเลือกใช้แผ่นหลังคาตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือข้อดีของเขานะครับ มันสามารถกันน้ำฝนได้นะครับ อย่างเช่นถ้ามีฝนตกนะ มันไม่เปียกไม่รั่วไม่ซึมซึมได้ค่อนข้างยาก เพราะลอนของแผ่นหลังคา มันจะประกบลอนพอดีกับแผ่นเมทัลชีตนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราลองมองดูข้างบน มันจะใสมากๆนะครับ ใสลักษณะที่ว่าเรามองเห็นข้างบนเลย ทีนี้พอมันใสมากๆครับ เวลาแดดส่องลงมานะครับ มันจะทำให้ผ้าที่เราตากในโซนซักล้างเนี่ย มันแห้ง มันได้รับ UV เต็มๆนะครับ ตอนกลางวันต้องบอกว่าโซนเนี้ยร้อนมาก ร้อนมากนะครับ แต่ถ้าเป็นโซนด้านใน โซนด้านในครัวไทยที่ต่อกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของการใส่แผ่น แล้วก็มีฉนวนนะครับ และก็มีฝ้า โซนด้านในจะไม่ร้อนนะ แต่โซนตรงเนี้ยผมยืนอยู่เนี่ยร้อนมากนะครับ นั่นแน่นอนว่าผ้าที่คุณตากจะแห้งและไม่เหม็นอับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าฝนตกนะ เราไม่ต้องวิ่งมาเก็บผ้าด้วย ผ้าไม่เปียกนะครับ และยังได้ผ้าแห้งที่ไม่เหม็นอับอีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับการใช้แผ่นใสในการต่อเติมนะครับ ยังไงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ